สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในช่องแป๋งเคลียร์บอลนะครับสำหรับกองหลังดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุโรปในปัจจุบันเนี่ยหนึ่งในนั้นครับมันจะต้องมีชื่อของริคคาร์โด คาลาฟิออรีเด็กหนุ่มจากกรุงโรมที่เกือบจะต้องแขวนสตั๊ดตั้งแต่เขายังไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพด้วยซ้ำเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและมันทำให้ทีมแพทย์ของทางโรม่าเนี่ยครับพวกเขาถึงกับออกมาพูดเลยว่าโอกาสที่จะได้แขวนสตั๊ดมันมีมากกว่าจะกลับมาได้ซะอีกแต่ว่าตัวของคาลาฟิออรีเขาไม่ยอมแพ้นะครับในที่สุดเขาก็สามารถกลับมาได้หลังจากนั้น1ปีและในปัจจุบันนี้เขาได้กลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรปจากอะคาเดมี่ของโรม่าที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจสู่การเดินออกไปสร้างตัวในสวิตเซอร์แลนด์และกลับมาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกับโบโลญญาพาทีมไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบกว่า 60 ปีและในซัมเมอร์ปี 2024 เขาได้ตัดสินใจย้ายมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลอาจจะยังไม่ใช่ตัวหลักของสโมสรครับสำหรับในฤดูกาลแรกแต่ว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเรื่องของฟอร์มการเล่นแต่มันเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บที่มันมีอยู่เป็นระยะระยะแต่ว่าในฤดูกาลนี้ครับ 2025-2026 คาลาฟิออรีได้เริ่มต้นฤดูกาลด้วยการหม่งประตูชัยใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตั้งแต่นัดเปิดซีซั่นและเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยครับมันได้สะท้อนให้เห็นถึงเส้นทางที่มันเต็มไปด้วยการต่อสู้และการวางแผนเส้นทางอาชีพอย่างรอบคอบดังนั้นในคลิปนี้ครับผมจะพาไปไล่ตั้งแต่วันแรกที่คาลาฟิออรีได้ลืมตาตื่นขึ้นมาดูโลกที่กรุงโรมจนถึงในปัจจุบันที่เขาได้กลายมาเป็นกองหลังที่ถูกจับตามองไปทั่วทั้งยุโรปกันเลยครับ คาลาฟิออรีเขาเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมปี 2002 โดยที่ในช่วงเวลานั้นทางประเทศอิตาลีกำลังอินกับฟุตบอลโลกปี 2002 ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้อยู่ซึ่งมันถือว่าเขาเกิดมาในช่วงเวลาที่ฟุตบอลอิตาลีเนี่ยมันยังอยู่ในยุคที่เต็มไปด้วยสตาร์ดังมากมายไม่ว่าจะเป็นฟรานเชสโก ตอตตี้ อเลสซานโด เดลปิเอโล เปาโล มัลดินีหรือว่าแม้แต่อเลสซานโด เนสตากับฟาบิโอ คันนาวาโลซึ่งคนที่เกิดมาในรุ่นราวคราวเดียวกันกับเขาในอิตาลีเนี่ยครับหลายคนก็เติบโตมากับการดูนักเตะพวกนี้แหละก่อนที่มันจะได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจของเขามาตั้งแต่เด็กส่วนครอบครัวของเขาครับไม่ใช่ครอบครัวที่มีชื่อเสียงอะไรหรอกเป็นครอบครัวโรมันธรรมดาธรรมดาเลยครับแต่ว่ามันก็เป็นครอบครัวที่รักในกีฬาฟุตบอลและพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็เห็นว่าลูกชายของเขาชอบเล่นกีฬาฟุตบอลเตะบอลในสวนเล็กๆอยู่เป็นประจำมาตั้งแต่เด็กๆพวกเขาก็เลยให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่อาจจะไม่ได้บังคับให้ไปเรียนสายวิชาการแบบหนักๆแต่ว่ายังไงก็ตามการศึกษาก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ดีพ่อแม่ของคาลาฟิออรีได้ผลักดันให้ลูกชายของเขาเนี่ยได้มีโอกาสเดินหน้าเข้าสู่เส้นทางสายนักฟุตบอลอาชีพจริงๆก่อนที่คาลาฟิออรีจะได้เข้าไปอยู่ในระบบเยาวชนของสโมสร RS โรม่าตั้งแต่อายุได้เพียงแค่ 8 ขวบซึ่งผมต้องบอกว่าการจะเข้าร่วมอะคาเดมี่ของโรม่าเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าโรม่าในตอนนั้นน่ะพวกเขาคือทีมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่มีระบบเยาวชนได้ดีมากๆทีมหนึ่งในอิตาลีอดีตนักฟุตบอลดังๆครับไม่ว่าจะเป็นฟรานเชสโก ตอตตี้หรือว่าดานิเอเล่ เดลอสซี่ต่างก็ได้เติบโตขึ้นมาจากที่นี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นครับคุณจะต้องเป็นเด็กที่พิเศษจริงๆเท่านั้นถึงจะได้เข้าร่วมอะคาเดมี่ของทางโรม่าได้ ดังนั้นเวลามีเด็กคนไหนที่ได้เข้าร่วมอะคาเดมี่ของทางโรม่าเนี่ยครับมันก็สามารถแปลได้ว่าทางสตาฟโค้ชทุกคนเนี่ยจะต้องมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวของเด็กคนนั้นแล้วคาลาฟิโอรี่เขาไม่ใช่เด็กคนตัวเล็กๆอยู่แล้วครับเขาสูงเกินมาตรฐานของเพื่อนรุ่นเดียวกันมามากพอสมควรร่างกายก็มีความแข็งแกร่งวิ่งเร็วแถมยังเล่นบอลด้วยเท้าซ้ายได้ดีมากๆและตอนอยู่ในทีมเยาวชนเนี่ยเขาเคยถูกจับไปเล่นทั้งฟูลแบ็กซ้ายและก็เซนเตอร์แบ็กสลับไปมาอยู่เรื่อยๆและในช่วงที่คาลาฟิโอรี่เขาเริ่มเติบโตขึ้นมาเนี่ยครับ RS โรม่าเองก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่มีไอคอนอย่างฟรานเชสโก ตอตตี้อยู่ในทีมมันเลยทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะเด็กโรมันครับที่ต่างเติบโตขึ้นมาและก็มีภาพที่ชัดเจนว่าอยากจะเป็นแบบตอตตี้ให้ได้หรือว่าอย่างน้อยแล้วเนี่ยก็อยากจะใส่เสื้อทีมโรม่าและก็ได้มีโอกาสลงเล่นในสตาดิโอนโอลิมปิโกสักครั้งหนึ่งซึ่งสำหรับคาลาฟิโอรี่เนี่ยมันคือความฝันที่เขาสามารถจับต้องได้จริงๆเพราะว่าเขาอยู่ในเส้นทางนั้นตั้งแต่8ขวบแล้วแต่ถึงแม้ว่าคาลาฟิโอรี่เขาจะเติบโตมาในยุคที่อิตาลีเนี่ยครับเต็มไปด้วยกองหลังซูเปอร์สตาร์มากมายหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นคันนาวาโล เนสตา มัลดินีหรือแม้แต่ซัมบรอตาแต่ว่าในช่วงอายุของเขาเนี่ยครับมันอาจจะยังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจว่าฟุตบอลที่มันต้องเล่นด้วยระบบเนี่ยมันเล่นกันยังไงกองหลังไม่ใช่มีหน้าที่แค่ป้องกันเพียงแค่อย่างเดียวกองกลางก็ไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่แย่งบอลหรือว่าส่งให้เพื่อนยิงส่วนกองหน้าก็ไม่ใช่มีหน้าที่เพียงแค่ยิงประตูดังนั้นกว่าเขาจะมามีไอดอลเป็นของตัวเองให้เล่นเป็นแบบอย่างมันก็ต้องรอจนถึงช่วงเวลาที่เขากำลังจะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของ RS โรม่าเลยมันทำให้เขาได้ซึมซับวิธีการเล่นของเลโอนาร์โด สปินัสโซลาแบ็กซ้ายของทีมในช่วงเวลานั้นแต่ว่าถ้าหากเราย้อนไปในช่วงที่เขายังเป็นเด็กๆเนี่ยครับไอดอลเดียวที่เขามีมันก็หนีไม่พ้นฟรานเชสโก ตอตตี้ที่เด็กกรุงโรมทุกคนครับอย่างที่บอกทุกคนอยากจะเติบโตมาแล้วเป็นอย่างฟรานเชสโก ตอตตี้ให้ได้ส่วนโค้ชทีมเยาวชนของโรม่าเนี่ยก็ช่วยส่งเสริมแรงบันดาลใจของเขาได้อีกขั้นหนึ่งเช่นเดียวกันเพราะว่าด้วยความที่คาราฟิโอรี่เนี่ยครับเขาเป็นเด็กที่ตัวสูงมากร่างกายก็แข็งแรงและสามารถเล่นด้วยเท้าซ้ายอย่างมั่นใจทำให้ในช่วงเวลาของการฝึกเนี่ยเขาต้องลงเล่นทั้ง2ตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายหรือว่าเซนเตอร์แบ็กและมันก็ทำให้คาราฟิโอรี่ได้เรียนรู้ถึงวิธีการเล่นเกมรับที่แตกต่างกันออกไปและมันก็ได้กลายมาเป็นพื้นฐานที่ช่วยให้เขาสามารถปรับตัวได้ดีมากๆในช่วงเวลาหลังและอีกส่วนหนึ่งเลยที่มันขาดไม่ได้มันก็คือบรรยากาศของเมืองโรมที่เด็กทุกคนจะต้องเลือกข้างกันอยู่แล้วครับว่าเติบโตมาจะเชียร์โรม่าหรือว่าเชียร์ลาซิโอซึ่งสำหรับครอบครัวของทางคาราฟิโอรี่เนี่ยครับเขาผูกพันกับสโมสร RS โรม่าอยู่แล้วบวกกับการที่ลูกชายของเขาสามารถเข้าร่วมอะคาเดมี่ของโรม่าได้ตั้งแต่อายุเพียงแค่8ขวบมันก็ทำให้เส้นทางของคาราฟิโอรี่เนี่ยครับมันชัดเจนมากๆแล้วว่าชีวิตนี้เขาจะต้องเป็นนักเตะของโรม่าให้ได้แต่พอเติบโตขึ้นมาครับมันก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่เกือบจะทำให้เส้นทางของคาราฟิโอรี่จบลงตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นด้วยซ้ำมันคืออาการบาดเจ็บที่หนักมากๆตรงบริเวณหัวเข่าในปี 2018 โดยที่ในเวลานั้นเนี่ยคาราฟิโอรี่เพิ่งจะอายุได้เพียงแค่ 16 ปีเองแถมเจ้าตัวก็ยังอยู่ในเส้นทางที่สดใสมากๆเขาได้ลงเล่นให้กับทีมเยาวชนของ RS โรม่าในรายการยูฟ่ายูธคัพซึ่งมันคือเกมที่โรม่าจะต้องเจอกับวิกตอเรียพาวเซนในเดือนตุลาคมปี 2018 และในจังหวะหนึ่งของเกม เขาได้เข้าปะทะกับนักเตะคู่แข่ง หัวเข่าซ้ายของคาลาฟิออรี่เนี่ยครับเอ็นไขว้หน้าฉีกขาด เอ็นข้างฉีกขาด หมอนรองกระดูกก็ฉีก และข้อเข่าก็หลุดอีก เรียกได้ว่ามันบาดเจ็บทุกอย่างที่หัวเข่ามันจะสามารถบาดเจ็บได้ครับ มันเกิดขึ้นพร้อมกันหมดเลย และทางทีมแพทย์ของสโมสรโรม่าในตอนนั้นก็ออกมาบอกว่า นี่มันคืออาการบาดเจ็บที่รุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งที่จะสามารถพบเห็นได้ในโลกฟุตบอล และมันน่าแปลกใจมากๆ ที่มันดันมาเกิดขึ้นในฟุตบอลระดับทีมเยาวชน เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การฉีกขาดของเส้นเอ็นเส้นใดเส้นหนึ่ง แต่มันคือการพังทั้งระบบของหัวเข่าไปเลย และตอนนั้นครับทุกคนก็หมดหวังกันแล้วล่ะ ทุกคนต่างรู้สึกว่าโอกาสที่คาลาฟิออรี่จะสามารถกลับมาได้เนี่ยมันมีน้อยมากๆ มันน้อยกว่าการประกาศแขวนสตั๊ดซะอีก ซึ่งการผ่าตัดและการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บแบบนี้ครับมันต้องใช้เวลาที่นานมากๆ และมันก็ไม่สามารถการันตีได้ด้วยว่าการผ่าตัดมันจะประสบความสำเร็จไหม และถ้าประสบความสำเร็จถึงกลับมาได้แล้วอ่ะมันจะกลับมาเล่นดีได้ระดับเดิมอีกหรือเปล่า อาการบาดเจ็บที่เขามีตรงหัวเข่าซ้าย มันจะส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายของเขาในระยะยาวไหม ซึ่งมันไม่มีใครตอบได้ครับ แต่ว่าคาลาฟิออรี่เขายืนยันว่าเขายังไม่ยอมแพ้ เขาได้เข้ารับการผ่าตัด และทำกายภาพอย่างหนักเลย ก่อนจะกลับมาได้ในอีกหนึ่งปีถัดมา เอาแค่กลับมาเตะบอลได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ มันก็ถือว่าเป็นการ comeback ที่มหัศจรรย์มากๆแล้ว ไม่มีใครคาดหวังว่าเขาจะสามารถกลับมาเล่นได้ดีเหมือนเดิม และหลังจากที่เขากลับมาครับ ชื่อของคาลาฟิออรี่เนี่ยมันก็ได้เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้น เพราะว่าการที่เด็กคนหนึ่งเจออาการบาดเจ็บที่หนักมากๆ แล้วสามารถกลับมาเล่นบอลได้ มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งมากๆ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำได้ครับ และที่สำคัญโรม่าเองก็ไม่ทอดทิ้งเขาเลย สโมสรยังคงคอยดูแลอย่างเต็มที่ และก็รวมถึงให้โอกาสอย่างสม่ำเสมอ แต่ว่าในแง่ของตัวเขาเองเนี่ยอาการบาดเจ็บในครั้งนั้นครับมันได้เปลี่ยนชีวิตของเขาไปเลย เพราะว่ามันทำให้เขามีความอดทนมากขึ้น และก็ได้เรียนรู้ว่าการที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ มันไม่ได้มีแต่ด้านที่สวยหรู แต่มันคือเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง และก็ความเจ็บปวด เหตุการณ์นี้มันจึงเป็นเหมือนบททดสอบครั้งใหญ่ที่ทำให้คาลาฟิออรี่พร้อมสำหรับการเดินทางที่ยากลำบากในอนาคตแล้ว และการเดบิวต์ของคาลาฟิออรี่เนี่ยครับมันได้เกิดขึ้นในวันที่ 1 สิงหาคมปี 2020 ในปีที่โควิดระบาด จนทำให้ปฏิทินการแข่งขันฟุตบอลทั่วโลกมันเพี้ยนไปหมดเลย โดยเกมที่มันได้เกิดขึ้นในวันที่ 1 สิงหาคมปี 2020 เนี่ยมันก็คือเกมนัดที่ 37 ครับเกมรองสุดท้ายของฤดูกาล 2019-2020 โดยมันคือเกมที่ต้องพบกับยูเวนตุสครับและโรม่าเองก็ได้ใช้โอกาสในครั้งนี้ในช่วงท้ายฤดูกาลในช่วงที่สถานการณ์ในตารางเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกกดดันมากเท่าไหร่โรม่าเองเขาก็มีการส่งเด็กอะคาเดมี่ขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่หลายคนและคาลาฟิออรี่ก็เป็นหนึ่งในเด็กกลุ่มนั้นเขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายและก็สามารถทำผลงานได้ดีเกินกว่าที่หลายคนคาดเอาไว้ก่อนที่ในฤดูกาลถัดมาคาลาฟิออรี่จะได้รับโอกาสการลงสนามจากเปาโลฟอนเซกามากขึ้นโดยเฉพาะในฟุตบอลยูโรปาลีกครับและเขาก็สามารถยิงประตูแรกให้กับทีมได้ในวันที่ 3 ธันวาคมปี 2020 ซึ่งมันคือเกมที่โรม่าสามารถเอาชนะยังบอยไปได้3-1 คาลาฟิออรี่ยิงไกลด้วยเท้าซ้ายจากนอกกรอบเขตโทษบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามเลยครับและมันก็ได้กลายเป็นโมเมนต์ที่แฟนบอลโรม่าต่างมาพูดถึงกันเยอะมากว่าเด็กคนเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เกมรับแต่ยังมีเทคนิคและมีความมั่นใจที่สามารถสร้างความแตกต่างในเกมได้ด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเส้นทางในทีมชุดใหญ่ของโรม่ามันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเพราะว่าในตอนนั้นน่ะทีมก็ยังมีนักเตะประสบการณ์สูงอยู่หลายคนเลยครับในตำแหน่งกองหลังและสโมสรก็ยังอยู่ในช่วงความพยายามในการสร้างทีมใหม่การจะให้โอกาสเด็กอายุเพียงแค่ 18-19 ปีได้มาลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในทุกเกมมันก็ค่อนข้างยากทางเปาโลฟอนเซกาครับเขาจึงมองว่าการปล่อยคาลาฟิโอรี่ออกไปเพื่อหาประสบการณ์กับทีมอื่นมันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดก่อนที่ช่วงต้นปี 2022 เขาจะถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทีมเจนัวทีมที่ตอนนั้นกำลังดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างแรงถึงแม้ว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักให้กับทีมเจนัวครับแต่ว่าสิ่งที่คาลาฟิโอรี่เขาได้รับเนี่ยมันก็คือบรรยากาศของการเล่นฟุตบอลที่มีแรงกดดันสูงพวกเขาต้องการทุกคะแนนเพื่อการอยู่รอดมันเลยกลายเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในชีวิตของคาลาฟิโอรี่ก่อนที่ในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 โรม่าและคาลาฟิโอรี่ก็ได้ตัดสินใจครั้งสำคัญพวกเขาได้ปล่อยคาลาฟิโอรี่ไปร่วมทีม FC บาเซิลซึ่งในคราวนี้ครับมันเป็นการย้ายทีมแบบถาวรเลยและการย้ายทีมในครั้งนี้หลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นการเดินถอยหลังเพราะว่าบาเซิลเนี่ยไม่ได้อยู่ในลีกใหญ่เหมือนกับอิตาลีอังกฤษเยอรมันหรือว่าสเปนแต่ว่ามันกลับกลายเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆครับสำหรับเด็กอายุ 20 ปีที่ยังต้องการลงเล่นอย่างต่อเนื่องแต่ว่ามันก็ค่อนข้างถือว่าแปลกตาอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าสำหรับนักเตะอิตาลีแล้วเนี่ยพวกเขามักจะชอบวนเวียนอยู่ในกันโชเซเรียอามากกว่าแต่ว่าคาลาฟิโอรีเลือกเส้นทางที่แตกต่างกันออกไปและทีม FC บาเซิลเองก็เป็นทีมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่เก่งมากๆในเรื่องของการพัฒนาและขายนักเตะดาวรุ่งเหล่านั้นไปต่อในลีกใหญ่ๆของยุโรปตัวอย่างก็มีมาแล้วเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์กรานิตชาก้าหรือว่าฟาเบียนชาดังนั้นการที่คาลาฟิโอรีเขาเลือกมาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยครับมันหมายถึงการได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอได้เล่นฟุตบอลยุโรปด้วยซึ่งก็คือรายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกและก็ได้มีโอกาสฝึกฝนตัวเองในสภาพแวดล้อมที่มีความกดดันน้อยกว่ากันโชเซเรียอาและผลลัพธ์ก็คือที่บาเซิลเนี่ยคาลาฟิโอรีได้กลายเป็นตัวหลักของสโมสรในทันทีเขาได้ลงเล่นเกือบตลอดทั้งฤดูกาลทั้งในลีกสวิตเซอร์แลนด์และก็รวมถึงฟุตบอลยุโรปด้วยซึ่งมีส่วนสำคัญครับที่ทำให้ FC บาเซิลสามารถทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกได้ในปี 2022-2023 ก่อนที่จะแพ้ให้กับฟิโอเรนติน่าและสิ่งที่ทำให้คาลาฟิโอรีเขาได้ประโยชน์จากช่วงเวลานี้มากที่สุดเนี่ยมันก็คือการได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องเนี่ยครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์และมันก็ทำให้เขาต้องพัฒนาในเรื่องของการอ่านเกมและก็เรื่องของการยืนตำแหน่งให้ดีขึ้นด้วยไม่ใช่เรื่องของการเล่นเกมรับเพียงแค่อย่างเดียวแต่มันยังรวมไปถึงการเล่นเกมรุกด้วยซึ่งเราต้องยอมรับครับว่าการที่เขาเลือกย้ายมาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันถือว่าเป็นการก้าวกระโดดอย่างเงียบๆเลยเพราะว่ามันคือการปูทางให้เขากลับมาอยู่ที่อิตาลีได้ในอีก1ปีถัดมาในฐานะกองหลังที่เติบโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้นและมีประสบการณ์มากขึ้นกว่าเดิมซัมเมอร์ปี 2023 ครับคาลาฟิโอรีได้ย้ายกลับมาที่อิตาลีครั้งหนึ่งกับทีมอย่างโบโลญญาและที่นี่เองครับที่ทำให้ชื่อของเขาได้เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นในวงกว้างและในช่วงเวลานั้นโบโลญญาเองก็มีเฮดโค้ชหนุ่มไฟแรงครับอย่างเตียโกมอตตาอดีตกองกลางทีมชาติอิตาลีที่มาสร้างทีมด้วยแนวทางสมัยใหม่กล้าเล่นกล้าบุกเน้นครองบอลและก็การยืนตำแหน่งแบบยืดหยุ่นโดยแผนการเล่นที่ถูกเรียกว่า 2-7-2 ซึ่งมันเหมาะกับนักเตะที่เล่นบอลฉลาดและก็สามารถปรับตัวได้เก่ง ก่อนที่คาลาฟิออรี่เนี่ยครับจะเข้ากับแท็กติกนี้ได้แบบพอดีเลย โดยที่ในตอนแรกเนี่ยหลายคนก็คิดว่าคาลาฟิออรี่เขาจะถูกใช้งานเป็นแบ็กซ้ายเหมือนเดิม แต่พอมอตต้าได้ลองจับเขามายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายครับ ปรากฏว่ามันลงตัวมากๆเลย เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นนักเตะเท้าซ้ายธรรมชาติ แถมยังมีความสูงที่สูงมากถึง 188 เซนติเมตร แต่กลับไม่ได้วิ่งช้าแบบกองหลังตัวใหญ่ทั่วไปครับ มันเลยทำให้ตัวของเขาสามารถเล่นบอลเป็นคนออกบอลจากแนวหลังได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ สามารถเป็นตัวขึ้นเกมได้ เท่านั้นไม่พอ ถ้าเกมมันตื้อๆครับ คาราฟิโอรี่ยังสามารถเลี้ยงบอลขึ้นมา เติมเกมขึ้นมาสร้างสรรค์เกมตรงกลางสนามได้ด้วย โดยที่ในฤดูกาล 2023-2024 นะครับ มันคือฤดูกาลที่คาราฟิโอรี่เขาแจ้งเกิดแบบเต็มตัวเลย เขาเป็นตัวหลักแทบจะทุกนัดในแผงหลังของโบโลญญา และที่แฟนบอลจำได้ขึ้นใจเลย มันคือเกมที่พบกับยูเวนตุสครับในวันที่ 20 พฤษภาคมปี 2024 โดยที่ในเกมนั้นเนี่ยคาราฟิโอรี่เขาซัดคนเดียว 2 ประตูครับ ทั้งๆที่เขาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสามารถช่วยให้ทีมขึ้นนำไปได้ถึง 3-0 ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะยูเวนตุสจะสามารถมาไล่ตามตีเสมอได้ 3-3 แต่ว่า 2 ประตูของคาราฟิโอรี่เนี่ยครับมันก็ทำให้ชื่อของเขาดังเป็นพลุแตกเลย ก่อนที่โบโลญญาจะจบซีซั่นนั้นด้วยอันดับที่ 5 เป็นการพาทีมไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบกว่า 60 ปี และเขาก็ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของทีมชุดนั้น และมันก็ทำให้เขาได้มีโอกาสติดทีมชาติอิตาลีเป็นครั้งแรกในเดือนมิถุนายนปี 2024 ซึ่งมันคือเกมอุ่นเครื่องก่อนลุยศึกยูโรครับ และคาราฟิโอรี่ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เขาได้ลงสนามในเกมที่เจอกับตุรกี และหลังจากนั้นเขาก็ได้ถูกเลือกให้ติดทีมไปเล่นในศึกยูโร 2024 แต่ถึงแม้ว่าอิตาลีจะไปได้ไม่ไกลในศึกยูโรครับ แต่ว่าสำหรับคาราฟิโอรี่แล้ว การได้มีโอกาสลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับชาติ ในตอนที่เขาอายุได้เพียงแค่ 22 ปี มันก็เหมือนกับเป็นการประกาศแล้วครับว่าเขาคืออนาคตของทีมชาติ และมันก็ได้กลายมาเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้เขาได้รับการจับตามองจากทีมใหญ่ทั่วยุโรป โดยเฉพาะทีมจากอังกฤษครับ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล เชลซี และก็อาจจะรวมถึงบาร์เซโลนาด้วยอีกทีมหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายครับมันก็เป็นทางอาร์เซนอลเนี่ยแหละที่เดินเกมเร็วกว่าทีมอื่น และก็ได้ทำการประกาศคว้าตัวคาลาฟิโอรี่ในวันที่ 29 กรกฎาคมปี 2024 ด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโร ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะครับสำหรับนักเตะสัญชาติอิตาลีที่มีอายุได้เพียงแค่ 22 ปี ซึ่งทางมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยครับเขามองว่าคาลาฟิโอรี่เป็นกองหลังเท้าซ้ายที่สามารถเข้ามาเพิ่มความแข็งแกร่งในแนวรับได้ทันที และก็เชื่อว่านักเตะคนนี้จะสามารถยกระดับทีมได้ แต่ว่าถ้าเรามองย้อนไปถึงเส้นทางคาลาฟิโอรี่ตั้งแต่วันแรกที่โรม่าเนี่ยครับมันจะเห็นได้ชัดเลยว่าการย้ายทีมของเขาในแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นเพราะเอเจนต์ของเขาเลยครับที่มีการวางแผนเส้นทางอาชีพที่ดีมากๆ โดยที่เอเจนต์ของคาลาฟิโอรี่เนี่ยมันก็คือ World Soccer Agency WSA โดยมีอเลสซานโด ลุจิเป็นตัวแทนที่มาคอยดูแลคาราฟิโอรี่โดยเฉพาะ ในตอนที่เขาอยู่ที่โรม่าเนี่ยหลายคนก็คิดว่าการที่เขาได้เดบิวต์กับทีมใหญ่แบบนี้แล้ว มันก็พอแล้วสำหรับเด็กที่เกิดในกรุงโรม แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับเพราะโรม่าก็เป็นทีมที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมาย แต่พวกเขากลับเป็นทีมที่มีความคาดหวังที่สูงมากๆ ดังนั้นการที่เด็กคนหนึ่งจะสามารถสอดแทรกขึ้นไปเป็นตัวจริงได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยครับ มันจึงเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับ และจุดนี้เองอ่ะ เอเจนต์ก็ได้เข้ามามีบทบาทที่ชัดเจนมากๆเลย เพราะว่าบาเซลครับเป็นทีมที่มีประวัติอย่างชัดเจนว่า พวกเขาคือสโมสรทางผ่าน โดยเฉพาะสำหรับนักเตะดาวรุ่งก่อนที่พวกเขาจะได้เดินหน้าเข้าสู่ลีกใหญ่ๆในยุโรป และการที่อเลสซานโด ลุจิเขาแนะนำให้คาลาฟิออรี่ย้ายไปที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันจึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่การหาที่ลงครับแต่ว่ามันคือการหาสโมสรที่สามารถการันตีโอกาสการลงสนามพร้อมกับโอกาสที่จะสามารถโชว์ฟอร์มในเวทียุโรปได้ด้วยและบาเซลก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดและพอถึงปี 2023 อเลสซานโด ลุจิก็ได้เดินเกมอย่างต่อเนื่องด้วยการพาเขากลับมาที่อิตาลีแต่ว่าไม่ใช่ทีมใหญ่ที่มีแรงกดดันสูงซึ่งเขาได้เลือกให้ไปที่โบโลญญาสโมสรที่กำลังสร้างทีมใหม่มีโค้ชหนุ่มไฟแรงอย่างเตียโก้มอตตาที่พร้อมจะให้โอกาสเด็กๆทุกคนได้แสดงศักยภาพในสนามอย่างเต็มที่จนกระทั่งในซัมเมอร์ปี 2024 หลังศึกยูโรจบเนี่ยอเลสซานโด ลุจิก็ได้พาคาลาฟิออรี่ก้าวเข้าสู่ระดับที่ใหญ่ที่สุดจริงๆอย่างศึกพรีเมียร์ลีกเพื่อเข้าร่วมทีมอาร์เซนอลและถ้าเรามองภาพรวมนะครับเส้นทางการย้ายทีมของคาลาฟิออรี่เนี่ยมันจึงเหมือนกับเป็นการไต่บันไดไปทีละขั้นมากกว่าเป็นการก้าวกระโดดจากทีเดียวเริ่มจากโรม่าไปบาเซลไปโบโลญญาก่อนจะไปจบที่อาร์เซนอลแต่ละก้าวครับมันถูกวางมาค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบซึ่งถือว่าคาลาฟิออรี่เนี่ยครับเขาเป็น หนึ่งในนักเตะตัวอย่างที่มีทีมงานบริหารจัดการอาชีพเขาได้อย่างดีมากๆคนหนึ่งเลยเพราะว่าเราอาจจะเคยได้เห็นนักเตะหลายๆคนนะครับที่ได้รับคำแนะนำผิดๆจากเอเจนต์จนทำให้อนาคตของเขาเนี่ยดับอนาถไปเลยก็เยอะเหมือนกันอย่างเช่นบ๊อบบี้ดันแคนญาติของสตีเวนเจอราร์ดเนี่ยครับหรือแม้แต่ราเวนมอริสันครับนักเตะที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันได้บอกว่าความสามารถของเขาเทียบเท่ากับคริสเตียโนโรนัลโดได้เลยและก็อาจจะรวมถึงเฟเดริโกมาเคดาด้วยที่เลือกจะเชื่อเอเจนต์มากกว่าเซอร์อเล็กซ์และหลังจากที่มาเคดาเขาย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเนี่ยชื่อของเฟเดริโกมาเคดาก็หายจากโลกฟุตบอลไปเลยส่วนคาลาฟิออรี่กับฤดูกาลแรกของเขากับอาร์เซนอลในฤดูกาล 2024-2025 เขาเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ว่าอาจจะต้องมีการปรับตัวกับความเข้มข้นของศึกพรีเมียร์ลีกอยู่แต่ว่าสิ่งที่แฟนบอลเห็นได้ชัดเลยเนี่ยมันก็คือความนิ่งในเวลาการเจอ pressing หรือแม้แต่การจ่ายบอลขึ้นหน้าหรือการเติมขึ้นมาเชื่อมเกมรุกแถมยังมีทีเด็ดจากการยิงไกลอีกแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันก็คืออาการบาดเจ็บแหละครับที่ทำให้ตัวเขาพลาดการลงสนามให้กับอาร์เซนอลในทุกรายการรวมกันมากถึง 18 นัดแต่ว่าสำหรับมุมมองของแฟนบอลทั่วไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลทีมไหนก็แล้วแต่ต่างรู้ดีว่าถ้าคาลาฟิออรี่เขาได้ลงสนามเนี่ยเขาจะทำให้แผงหลังของอาร์เซนอลดูครบเครื่องมากขึ้นกว่าเดิมและในฤดูกาลนี้ครับ 2025-2026 เกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลต้องบุกไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้ว่าโดยรวมของทีมแล้วมันจะเล่นได้ไม่ดีเนาะแต่ว่าอาร์เซนอลก็ยังสามารถคว้า 3 คะแนนกลับมาได้ซึ่งมันก็มาจากประตูชัยของคาราฟิโอรี่เนี่ยแหละครับที่ได้โหม่งลูกเตะมุมเข้าไปในนาทีที่ 13 ของเกมก่อนที่สื่ออังกฤษอย่างเดอะการ์เดียนและก็รวมถึง BBC จะได้ออกมาเขียนตรงกันเลยครับว่านี่คือหนึ่งในดีลที่คุ้มค่าที่สุดของอาร์เซนอลเพราะว่านอกจากจะเป็นกองหลังที่สามารถเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งแล้วยังสามารถตอบโจทย์สไตล์การเล่นของอาร์เตต้าในเรื่องของการบิวอัพจากแดนหลังได้ด้วยดังนั้นถ้าเราจะพูดถึงอนาคตเส้นทางอาชีพของคาลาฟิโอรี่แล้วเนี่ยครับก็ถือว่ามันยังเปิดกว้างมากๆเนาะเพราะว่าเขาเพิ่งจะอายุ 23 ปีเท่านั้นเองคือ 23 ปีสำหรับกองหลังเนี่ยครับก็ยังถือว่าเด็กมากๆอยู่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะกองหลังกว่าจะมา top form จริงๆอะครับจะมา peak จริงๆอะมันก็ตอนอายุประมาณ 26-30 บางคนมาพีคตอนแก่ด้วยซ้ำอายุ 32-33 ก็เพิ่งจะมาพีคก็มีให้เห็นเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่หลายคนได้จับตามองเนี่ยมันก็คือว่าถ้าหากว่าเขาสามารถรักษาฟอร์มการเล่นกับอาร์เซนอลได้อย่างต่อเนื่อง สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในสโมสรและก็ทีมชาติได้ อนาคตครับเขาอาจจะก้าวไปเป็นตัวหลักของทั้งสโมสรและทีมชาติได้อย่างยาวๆ อาจจะเป็นเหมือนกับที่อเลสซานโดเนตาและก็ฟาบิโอคานาวาโรเคยเป็นในอดีต ซึ่งก็น่าสนใจครับว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยเส้นทางอาชีพของเขามันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับเจ้าพ่อ Here we go เขาก็เคยออกมาพูดถึงคาราฟิโอรี่ว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะที่อนาคตเนี่ยอาจจะกลายเป็นที่ถูกจับตามองในตลาดนักเตะได้ ซึ่งแน่นอนครับฟาบริซิโอ โรมาโน่เขาก็ได้บอกว่าเรอัลมาดริดกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยพวกเขาก็ให้ความสนใจในตัวของคาราฟิโอรี่อยู่เรื่อยๆเหมือนกัน เรียกว่าอยู่ในเรดาร์ตลอดนะครับจับตามองอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นครับสิ่งที่อาร์เซนอลและมิเกลอาร์เตต้าต้องทำให้สำเร็จเลยเนี่ยถ้าหากว่าเขาอยากจะให้คาราฟิโอรี่อยู่กับทีมต่อไปนานๆนะครับเขาต้องแสดงให้เห็นเลยว่าทีมทีมนี้มีศักยภาพมากพอที่จะสามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆมาครองได้ ซึ่งมันก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเอง